สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยหนักหลาย ซ้อมหนักมากนะครับ บ่มีเวลา บ่มีเวลาหันใจเลยนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายคลิปเลยล่ะ มื้อนี้ก็เริ่มต้นใหม่ มื้อใหม่ก็ตั้งแต่เก้าโมงฮอดตีสองคือเก่านะครับ สู้กันต่อไป เออ มันเข้มข้นแล้วเฮ็ดจั่งใดได้นะครับ ตอนนี้ในโดมก็เป็นสีมิดมิดครับอยู่ที่โดม อ้าวอาจารย์สวัสดีครับผม นี่เราก็หาย่างเลาะย่างเล่น สวัสดีครับ เขาซ้อมจากนี้ฮอดตีสอง
ฮะ
ซ้อมจากเก้าโมงถึงตีสอง
เก้าโมงถึงตีสอง
แป้งบ้างกัน กินถังหัวมันเที่ยง
ความจริงเดะนี่บ่ได้เว้าเล่น
เก้าโมงฮอดตีสอง
มากินข้าว
ครับผม ได้อะไรกิน
เอาพอไง
ปลาข่อ
บ่ได้ตัวได้อีหลี
เออเพลงนี้เนาะเป็นตาม่วนเนาะ ปลาข่อใหญ่คิดฮอดปลาเข็ง
มาแม่จานมา
เออ
บ่ค่อยไงอีหลีเด้แล้วก็แจ่วหั่น
นั่ง นั่งนั่งนั่ง
เคยกินบ่
กิน
บ่ตายง่าย เดี๋ยวจะได้กระแส
หวานอยู่ในตู้เย็นเลย
เดี๋ยว
แต่สวรรค์เนาะ เอาเอาจิถ่ายหมู่เจ้ากินข้าวนี่ล่ะ โอ้ มื้อนี้พี่น้องตาแซ่บเนาะได้กินแหม แต่ว่า
ปลาคออ่ำปลาคอใหม่ๆเด้ อ่ำ
แต่ว่าข้อยหั้น
แจ่วได้สุดน้ำ
เอาย่ายจะได้ถุงหนึ่งหวานน่ะ หวานซื้อมาสี่ถุง
โอเค
จังหน่อยสิเสิร์ฟกินหนักเลย คอยซื้อประคอง อุ้ยเหมือนปลาในหอมแซ่บแซ่บ
เบิดเนาะอันพอนนมาอันแม่บูดเบิดไปว่าซั่นโอ้ยมันก็เบิดแล้วเนาะกอดหมอแล้วซั่นเนาะ
เอ้า คือบ่ทันได้มีผู้ใดซั้นหนิ เก้าโมง ว่ากันเดะนี่เนาะ
เขาจะงง
เก้าโมง
เก้าโมง
ในแปดโมงสี่สิบ
ซ้อมอยู่ไส
ตู้เย็นก็น่าจะเป็น
เทิงเวทีครับ รันฉากเจ็ดฮอดฉากสุดท้าย แล้วก็ช่วงเที่ยงไปหาบ่ายสามก็รันคอนเสิร์ต
จงไว้ตัวหนึ่งของยาย
หลังจากนั้นก็มารันคอนเสิร์ตอีกทุ่มหนึ่ง
คือสุดยอดเลยเนาะมันไก่แล้วเด้
โอ๊ย มันบ่แม่นใกล้ธรรมดาเดะ ไกลไกล
อิ่มหลาย ผักอุ้ยแซ่บ
สะออนเนาะ
อันนั้นเรื่องเผินน่ะผักบัวหัวผักบัวยาวๆเนี่ย
อืม
อืม
แกงแห้งพิเศษ
ม่วนนะ แม่นอยู่
บ่มีฮอดเวลาถ่ายคลิป
แกงใส่ปลา
เออมาคือ
แกงใส่ปลาหัวผักบัวมันหวานหวานนั่นน่ะ
แซ่บเลยน่ะปลาคอน
แม่แกงข้าวโพด
บ่มีฮอดเมื่อวานบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยเมื่อวานนี้ จังหัวหมุน
ระดับอาจารย์บาทเราสิไปทายหยังเงินกอง
โอ้ โอ้สาธุสาธุ
เออ
ให้ลูกให้เต้าสมปรารถนาคำพูดคำจา <laughs>
เงินห้องคืออื่น
หมดแล้วหมดแล้ว <laughs>
เมื่อวานหัวไหลแหมจนว่าเป็นบ้าหัวยามคืนเนาะ
เอ้า
มันนี่ล่ะพาล้อหัวคักแน่เนาะ
เพิ่น เพิ่นรอด
พอนอนหัว
เจนุ่นหัวขาดแตะหมดอ่ะ
อืม
แม่นบ่
พอนอนหัวได้ก็ตบเฮาหัวนำคือตบเทื่อตามบาเลย
เออ
หัวอะไรล่ะหันมาทางเฮาแล้วก็หัวนำ
<laughs>
คือสิบ่ยั่งเนาะมันสิตายย้อนหัวอยู่ตัวอะไร ฟังเพลงเสียง
<laughs> มันก็อยากให้เจ้าหัวนำเลาเนาะ <laughs>
โอ๊ย เมื่อยเมื่อยกว่าเฮ็ดเวียกอีก
เออ
บ่เป็นตาหัวเนาะ
เอาเฮ็ดคอนเทนต์
ตัวแม่เฮ็ดหน้าจริงจังเลยเขา
แต่ว่าคันบ่มีเฮาจ้างก็บ่เป็นตาหัว
แม่น
นี่
บ่ม่วน
เออ ต้องมีผู้นำพาเดะเนาะ
แม่น
ต้องมีคนปูเดะ คันบ่ปูบ่ม่วนเนาะ
เออสิบ่หัวจะได้เว้าเรื่องหีเรื่องโคยเนาะ
โอ
น่ะ
้ มักหลายเนาะ
ว้ายมักทุกคน
ผู้ใด อุ๊ย
สอบไปเบิด
มาเด้อไปเฮ็ดนำเด้อข้อยเอาจงไว้เจ้าเด้อ
<laughs> คันได้เว้าเรื่องหมู่นี้เนาะ
จงไว้อยู่
ผู้ใดก็มักเบิดติ โอ้ยเนาะ
คันคันไทยไทยนี่แห้งสีหัวครั้งแล้วพอแล้วว่าไง
อันนี้เว้ากันซื่อซื่อติเดี๋ยวนี้
หางพาย
บ่บ่ให้ทาย เว้ากันสิจริงจังซื่อๆ
อ๋อ
เว้ากันแบบห้ามทาย
อ๋อ
บ่บ่ได้ทายได้จริงจังซื่อๆหัวจนว่าเมียเนาะ
สัมผัสสดเลขกับแปมแหม
อ๋อ
แต่ว่าจอลึกเลย
แม่นบ่
แบบแบบได้แบบเออ
<laughs>
แต่จะอยู่แฮงจิหัว
นี่นั่นก็จริงว่านี่นั่นก็จริงจังเด้
แต่สนียังหัวเอา
บ่ไปไปเจาะลึกขจัดซุมดีอีกแล้วติ
พระอาจารย์บาทอยู่หมู่บ้านบ่ยัง สองคนแท้
เอาอีหลีข้อยออกจากนั้นบ่ได้เลยแหม ติงคิงก็บ่ได้
ขอกล้องวงจรปิดเบิ่งมานะหัวเนี่ยไม่ได้หัว
ตั้ง
แม่นละ
ตั้งแต่จักโมงตั้งแต่
แม่แล้วไปนู่นกับผู้หายอ่ะ
บ่ายโมง ฮอด ห้าโมงแลง ห้าโมงครึ่ง ทุ่มหนึ่งก็มาขึ้นร้านอีก ฮอดสี่ทุ่ม หลังจากนั้นแดนเซอร์ก็แก้ท่าต่อ
ยี่สิบเอ็ดกาฬสินธุ์เนาะ กาฬสินธุ์แล้วก็ลงกทม
แม่นครับ
ไปนำอยู่อาทิตย์แหละ
โอ้ย ไม่ปวดเลยแม่
ยี่สิบเอ็ดแล้วแล้วเรา
ไม่มีอะไรทำเลยมันลูกเขาช่วย
ยี่สิบสองเข้ากรุงเทพเลย
มันมีได้หมดเลย
นอนตื่นซะก่อนจั่งสิขับไป
มันไม่กินได้ไหม
แดดร้อนบ่น้อยาม
กินได้ก็เลย
ฮะ
ยาม ยามมื้อเช้าก็สิแดดร้อนจักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกติ
ตักเลยจังมาไป
เข้าหน้าหนาว
เทิงรถมีแอร์อยู่ดอก
เป็นอย่างดอกบ่ฮ้อนปานใด บ่แม่นหน้าร้อน
เข้า ขี่รถเข้ากรุงเทพแหม อิหยังล่ะ
เป็นหยัง
อิหยังน้อ มีหยังให้กันเบิ่งน้อบัดนี้เนาะ โอ้ โอ้ โอ้
เรื่องกับข้าวมันพากินข้าวกินได้
มาแล้ว มาแล้ว
เพราะมันบ่ได้พักมันบ่ได้ไปเกี่ยว
อ้าว คุณพ่อกินข้าวไป
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว พร้อม อ๋อ เฮ็ดใหม่ติ
พูดเข้ามา
ป๊าด เอาแล้วตัวนี้
อันนี้มัน
บัดทีนี้ตัวนี้ก็เลยเอาออกเนาะ
อาจจะปิด ปิดสเกิร์ตรอบคันเลย สั่งแล้วสเกิร์ต
มี
สั่งแล้วรอบคันสามหมื่นกว่าบาท
แม่น ราคานี้ล่ะ
อันนี้ไปเห็ดเห็ดไฟเห็ดอันนี้ก็สามหมื่นกว่าบาทที่ไหน
อันนี้ก็ใส่ ไปเฮ็ด เฮ็ด พ่อไปเฮ็ดโดนแล้วบ่
เฮ็ดได้สิบหมื่นละเด้สิบกว่าหมื่น
ป๊าด
อันนี้ก็สิใส่นี่
คันใส่เกิดมานี่แฮ่งสิจังเนาะบัดนี้มันสิงาม
สเกิร์ตสั่งแล้วประมาณอีกสองสามวันไปติด
สวยสวย
สามหมื่นสามหมื่นกว่าบาท
เอ้ยอันนี้เลาะออกโล่งเลยเนาะ โล่งบักคัก
เออขอเอาบอออกได้อันหนึ่ง
โล่งโล่งเลย
เอาไปสิ นั่งเหรียญนั่งยัง
แม่นแม่น
สบาย
ยามนั่งไลฟ์สดหยังเนาะ
มาเบิ่งทางพี่
โอ้ งามงาม อืม อันนี้เนาะ มันพอดีคัก
มันโอเคอ่ะเนาะ
ป๊าด ทั้งอันนี้ก็ใช้ตัวนี้
มันโอเคเด้
อันนี้เขาเอิ้นหยังพ่อนี่
เอ่อพรมปูพรม
อ๋อ
มันมีสีเดียวกันพอดีเอาเลยคือรถผ่าเหรอ
ซุม เป็นปูพรมข้างพื้นเรานี่จั่งซี้แม่นบ่
บอมันเหมาะสำเฮ็ดรถ
อืม
งามบ่
งามงามเข้ากันอยู่กับตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวจะเอาบอขึ้นเดินทางไปเรื่อยนอนในรถ
บ่ได้ เนาะ มันสะดวกปานนั้นแหล้ว สบายปานนี้แหล้วหม้องนี้ หม้องนี้ก็มีหม้องเก็บของอยู่หม้องนี้พร้อม
อันนี้สิเอาไว้ลงลงไว้อยู่
อ่า โอเค
แล้ว
สวยสวยครับ
เยอะเลย
นี่ล่ะแรงบันดาลใจในการหาเงินพี่น้องเอ้ยเห็น
หาหา
เห็นเลาได้ข้อยก็อยากได้นำเลา
หาละ หาหาหาแล้วก็ใส่มันเป็นประโยชน์
แม่น ซุมื้อนี้ขี้ถี่เจ้าของเดะ
ใช้มันเป็นประโยชน์
กินข้าวแซ่บปานใดก็ต้องกินต้มมาม่า
ใช้มันเป็นประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์
พู้นแหล้ว โอ้ มีครบ ครบครันปานนี้อุปกรณ์การทำความสะอาด
โอ้ยความสะอาดไปผู้เดียวมาผู้เดียว
โอ้ เห็น รู้สึกจะเห็นหน้าหมู่พวกแล้ว ขออนุญาตขึ้นร้านเด้อครับพ่อครับ
ไปไปไปสู้สู้
เอาเอาฝากกำลังใจทุกคน โอ้ โอ้ย
นี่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 
พ้อกันคลิปต่อไปครับ